สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นก KonMueangKan นะคะ ก็นำบรรยากาศในหมู่บ้านของเรานะคะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศบนท้องถนนในหมู่บ้านของเราค่ะทุกคน ที่เราอาศัยอยู่ อาร์คันซอค่ะ สีสันของใบไม้ช่วงนี้สวยงามมากค่ะทุกคน อืมท้องฟ้าก็ครึ้มๆมาอีกแล้วเมฆนะครับ <laughs> บรรยากาศ เออเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนชมกันนะคะ ต้นไม้ใบไม้ช่วงนี้ก็ สีสัน สวยงามนะคะ มีทั้งต้นสนนะคะ หลายชนิดอยู่ ด้วยกัน แล้วก็มีต้นไม้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราก็ไม่รู้จักว่าต้นไหน ส่วนใหญ่จะเป็นต้นโอ๊กเยอะมากๆค่ะ ในหมู่บ้านที่เราอาศัยอยู่เนาะ ใบไม้สีแดงนู่นนะคะ เห็นไหม สวยมากเลยทุกคนนู่นทางไปทางนู้นก็มี เยอะเนาะกำลังเปลี่ยนสี ฤดูนี้ค่อนข้างแห้งแล้งนิดนึงนะคะ ดูดูแห้งแล้งนะ แต่ว่า ฝนก็ตกบ่อยนะคะทุกคน และช่วงนี้อากาศก็เริ่มลดลงด้วยนะ ไม่รู้ทำไมว่าช่วงอากาศหนาวๆที่นี่ฝนตกบ่อย ช่วงหน้าร้อนก็ตกบ่อยแต่ก็ไม่ได้ว่าตก ทุกวันนะคะ ช่วงอากาศหนาวเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะคะ อากาศ เย็นแล้วมีฝนด้วยทุกคน นี่ตรงนี้สวยมากเลยทุกคนเขียว สวยมากเลยเส้นนี้นี่ ปี สองปีก่อนนะคะ เกิดทอร์เนโดนะคะ ต้นไม้บริเวณนี้ล้มเต็มเลยค่ะนี่ บ้านของเราเกิดพายุบ่อยนะคะ อยู่ที่ว่าจะแรงหรือจะเบาเท่านั้นเอง แต่ว่า ทอร์เนโดนี่เกิดบ่อย แต่เราไม่ได้โดนตรงๆ แต่ก็หวังว่าไม่โดนตรงๆนะ <laughs> ถ้าโดนตรงก็หมดละค่ะ นี่เป็นต้นสนนะคะ อยู่ข้างทางสีเขียว ต้นสนไม่เคยเปลี่ยนสีนะคะ มีแต่ใบผลัดไปหรืออะไรประมาณนี้ร่วงหล่น เยอะเลย บรรยากาศดีค่ะช่วง ช่วงนี้ <laughs> สวยมาก โอ้ มีนกบินอยู่ด้วย เนาะ เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนดูกันนะคะ ที่รัฐอาร์คันซอค่ะ อันนี้เป็น ทะเลสาบอีกแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนะคะ ก็มีคนมาตกปลานะทุกคน คนจะชอบตกปลา บรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนชมกันค่ะ สวยไหมเนี่ยทุกคน ต้นไม้เยอะค่ะในหมู่บ้าน เขาจะจัดโซนนะคะว่าบ้านอยู่โซนไหน โซนต้นไม้เยอะก็เขาจะไม่ค่อยตัดนะคะ จะจะดูแล ถ้าตัดก็ต้องไป แจ้ง พี โอ เอ นะคะ ต้นไม้ใหญ่นะ ต้นไม้เล็กข้างบ้านตัดได้ค่ะ ถ้าว่าเป็นต้นตาย ตัดเองได้ก็ตัดนะคะ นี่ สวยนะสีนี้ นี่ บรรยากาศดี สบายตาค่ะ ชีวิตในต่างแดนนะ พาทุกคนมาชม เนาะช่วงนี้ใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ สวยไหมนี่อันนี้ทางไปหมู่บ้านแข่งนี้หมู่บ้าน นี่
Okay, go. There's nothing coming.
โอเค yes อืม อันนี้โอ้มีมอเตอร์ไซค์มา ด้วย
Motorcycle.
แล้ว หนทางกำลังทำไหมนะคะตรงนี้
So these are modern roads in America. Oh, this one's not done yet.
กำลังสร้าง สร้างทางนะคะทำทางใหม่ รถทำทางก็จอดอยู่ นี่ ไปเลย สวยนะ โอ้ว้าว ทางคุกคาหน่อยนะเพิ่งจะกำลังซ่อมนะคะซ่อมแซมใส่ คอนกรีตทำคอนกรีตใหม่ ลาดยางหรือคอนกรีตไม่แน่ใจ ลาดยางเนาะ นี่ทางไปนู่น เส้นทางในหมู่บ้านนะคะ เป็น สีสวยมากเลยต้นไม้ทุกคน เส้นทางใหญ่นะคะที่วิ่งไปตาม ละแวกต่างๆก็อันนี้ก็เส้นทางใหญ่นะคะ ของเรา ถ้าเข้าไปที่บ้านก็จะมีทางเล็กๆเข้าไปอีกนะคะ อันนี้เป็นเส้นทางใหญ่ มีดับเพลิงตรงนี้ เราอยู่ที่นี่โอ้ พอมีแสงแดดสวยเลยทุกคนดู นี่ นี่ทางเข้าหมู่บ้านของเราแล้วทางเข้าบ้านผิด
Huh?
นี่ ทางเข้าบ้าน นี่ พอมีแสงแดดมันจะสวยมากเลย สะท้อนเนาะ พอไม่มีแดดมันก็จะครึมๆหน่อยนะคะทุกคนนี่ เออ ทางเข้าบ้านนะ สีสวยเนี่ยทุกคนตัวนี้สวยมากเลย สีส้มอ่า ถึงหมู่บ้านที่ละแวกที่เราอยู่นะคะ นี่ต้นไม้สวยมาก โอ้ หลังบ้านก็มีต้นไม้ แปลกๆนี่แน่ ทางเข้าหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะหมู่บ้าน ละแวกที่เราอยู่ อ๋อ คอน คลีน ถึงบ้านของเราแล้ว สีสวยนะต้นไม้ต้นนี้ทุกคน ถึงบ้านเราแล้วขอบคุณนะคะทุกคนที่ชมจนจบนะคะขอบคุณมากๆวันนี้ไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า วันนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นก KonMueangKan ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ